กาญจนบุรี สองอาหลานชาวมณฑลซานตง ประเทศจีน แก้บนเรือตะเคียนโบราณ เชื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับ หลังบนให้หายป่วยได้ผล พร้อมช่วยปชส.เชิญชวนเพื่อนร่วมชาติ มาสัมผัสผ่านทางโลกโซเชียล ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้รับแจ้งจากนายชรินทร์ ฟามฟู่ ผู้ก่อตั้งโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครา และนายธีรนิต เขมังกร ผู้จัดการทั่วไปโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครา เลขที่ แปดสิบห้า หมู่ สิบสาม ตำบลช่องด่าน อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีว่า จะมีชาวจีนเดินทางมาแก้บนเรือตะเคียนโบราณที่อยู่ในโครงการ เนื่องจากก่อนหน้านี้ชาวจีนได้มาบนเอาไว้ว่า ขอให้สุขภาพดีขึ้น เมื่อสมหวังจึงมาแก้บน หลังจากได้รับแจ้งจึงเดินลงพื้นที่เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง ระหว่างขับรถเข้าโครงการพบมีการนำต้นตะเคียนขนาดที่มีสีดำทะมึนกว่า หนึ่งพัน ต้นมาวางเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ โดยมีนายชรินทร์และนายธีรนิตกำลังนั่งคุยกับชาวจีนอยู่ ผู้สื่อข่าวจึงเดินเข้าไปสอบถาม ทราบชื่อชาวจีนที่มาแก้บน คือมิสเตอร์จาง อายุ สี่สิบห้า ปี และมิสเตอร์ถัน อายุ ยี่สิบสี่ ปี นักศึกษาที่มาเรียนในประเทศไทย โดยทั้งสองเป็นอาหลาน ชาวมณฑลซานตง ประเทศจีน หลังจากที่สองอาหลานชาวจีนทำพิธีแก้บนเรือตะเคียนโบราณแล้วเสร็จ ผู้สื่อข่าวจึงสัมภาษณ์ผ่านล่ามที่เป็นคนไทย โดยทั้งสองเล่าว่า หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลับเข้าสู่สภาวะปกติ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อน ทั้งสองได้เดินทางมาที่ประเทศไทย อยู่ไปได้สักระยะหนึ่ง มิสเตอร์จางมีความรู้สึกว่าร่างกายเริ่มสุขภาพไม่ดี และไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆมาแล้วหลายแห่ง แต่ก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งมีเพื่อนชาวจีนด้วยกันที่เคยมาบนแล้วได้ผล แนะนำให้เดินทางมาขอพร ที่บนเรือตะเคียนโบราณ เพราะเพื่อนคนดังกล่าวเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเพื่อนแนะนำจึงเชื่อ จากนั้นก็เดินทางมาขอพรและบนเอาไว้ ซึ่งการมาบนเขาก็ขอเรื่องให้สุขภาพแข็งแรงเป็นหลัก เมื่อมาถึงครั้งแรกรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนสนามแม่เหล็กที่ทำให้รู้สึกสดชื่นอะไรบางอย่าง ประจวบกับรอบๆบริเวณแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างมาดลบันดาลใจ โดยหลังจากที่ขอพรบนบานแล้วเสร็จ จึงเดินทางกลับไปพักที่กรุงเทพ กลับไปได้ไม่นานรู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นกลับเริ่มมีสุขภาพที่ดีขึ้น เป็นลำดับจนหายกลับมาเป็นปกติ ตามที่ได้บนเอาไว้ วันนี้มิสเตอร์จางจึงเดินทางมาแก้บนตามความเชื่อ ซึ่งครั้งนี้ได้นำพามิสเตอร์ถัน หลานชายที่กำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศไทยเดินทางมาด้วย เพราะได้ข่าวว่าผู้ก่อตั้งโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครา จะมีการทำพิธีทางศาสนา ด้วยการอัญเชิญสารีริกธาตุมาประดิษฐานเอาไว้ที่นี่เพื่อเป็นสิริมงคล เมื่อทราบข่าวจึงเดินทางมาพร้อมกับหลานชาย เพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษา นอกจากนี้มิสเตอร์จางยังให้สัมภาษณ์ผ่านล่ามอีกว่า หลังจากนี้เขาจะใช้โลกโซเชียลมีเดียเพื่อแนะนำนักท่องเที่ยวมาจากประเทศจีน ให้มาท่องเที่ยวและขอพรเรือไม้ตะเคียน ที่มีอยู่ภายในโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนคราแห่งนี้ให้มากขึ้น เพราะเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากชาวจีนได้ อีกทั้งพื้นที่แห่งนี้มีไม้ตะเคียนอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งประเทศจีนมีต้นตะเคียนเช่นเดียวกัน แต่ลักษณะอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งไม้ตะเคียนที่ประเทศจีนเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีราคาแพง ซึ่งทางการของจีนได้ปกป้องรักษาเอาไว้ และต้องขึ้นทะเบียนเอาไว้เหมือนกับประเทศไทย ไม้ตะเคียนเป็นไม้ที่มีคุณค่า อีกทั้งเป็นสิ่งที่ลี้ลับและมหัศจรรย์ ซึ่งเมื่อพูดถึงต้นตะเคียน คนไทยต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นสิ่งลี้ลับที่นอกเหนือการอภินิหาร โดยจะใช้โลกโซเชียลประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเดินทางมา จะเป็นรูปแบบทัวร์ หรือจะเป็นนักท่องเที่ยวอิสระก็ได้ เพราะโลกโซเชียลในปัจจุบันทำให้ผู้คนทั้งโลกรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วเสร็จ สังเกตพบหญิงสูงวัยสองคนพร้อมบุตรหลาน หิ้วถุงข้าวสารเข้ามาภายในอาคารเรือชีวิต เพื่อทำพิธีแก้บน จึงเข้าไปสอบถามก็ทราบว่า ก่อนหน้านี้ก็ได้บนเอาไว้ว่าขอให้ถูกรางวัล ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ซึ่งเป็นวันออกรางวัล หญิงสูงวัยที่มาบนเอาไว้ได้ถูกรางวัลจริงๆ และจากการสอบถามนายธีรนิต เขมังกร ผู้จัดการทั่วไปโครงการมหัศจรรย์ตะเคียนนครา ทราบว่าหากใครโชคดีตามที่ได้บนกับเรือตะเคียนโบราณเอาไว้ หากมาแก้ขอให้นำข้าวสารมาแก้บน เพราะจะได้นำข้าวสารดังกล่าวไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ต่อไป
哦，我是来还愿的。
还愿的，เขามาแก้บน
อืมบนอะไรไว้ครับ
之前呃，可以讲他你许了什么愿，得到这个愿望？
哦，因为 COVID 十九呢，疫情之后我来到泰国，
哎，
我来这边旅游，来学习观光一下。
嗯哼，
可是在这边身体突然可能是中 COVID 了，
嗯
然后呢，吃药也没有好，
嗯嗯，
我就来朋友介绍嘛，来到这边来来到这边感觉之后呢，我感觉这边的磁场氛围非常好，
然后介绍过来，嗯嗯，
我感到来到这这边呢，就是非常的舒服那种感觉，
舒服那种感觉。
所以我都祈愿呢，保佑我自己身体更快的好。来回去之后呢，我感觉马上就好了。
回去就回去国内，还是回到呃曼谷泰国
对对，就在泰国，在泰国。
啊，
然后呢，我就关注这边。
嗯
那今天呢，这边有这个舍利的这个法会，
啊，
我我来参加了。这是我侄子，他在泰国读大学，所以呢，他主要来求这个学业。
学业
对，他也是经常研究这些泰国的历史文化，这些包括保护大自然呐、啊，这些精神呐、啊，还有就是玄学、神学、佛教的东西。要不然剪辑一下，他来讲。
这些。เออช่วงหลังจากโควิดเนี่ยเขามาที่เมืองไทยอ่าหลังโควิดสองปีเขาเดินมาถึงเมืองไทยแล้วเขาอยู่เมืองไทยอยู่ช่วงระยะหนึ่งเขารู้สึกว่าร่างกายเขารู้สึกเอ่อ เกิดแบบร่างกายเหมือนกับร่างกายไม่ไม่ไม่สุขภาพไม่ดี แต่รักษาหลายที่ก็ไม่ได้ดีขึ้น จนกระทั่งมีวันหนึ่งเพื่อนเขาแนะนำบอกให้เข้ามาที่นี่เขาแนะนำไปที่นี่ลองมาขอ เพราะว่าเขาเห็นว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยเชื่อตามที่เพื่อนก็เลยมา มาถึงณตอนนั้นเขาก็เลยขอเรื่องสุขภาพเป็นหลัก หลังจากที่เขาก็มาถึงที่ความรู้สึกครั้งแรกเขาคือว่าสถานรอบรอบนี้เอ่อเหมือนกับมีเป็นเราพูดในทำนองคล้ายกับมีสนามแม่เหล็ก ที่ทำให้รู้สึกว่ามันสดชื่นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ประจวบกับรอบๆนี้ก็คือมีเอ่อสิ่งเราเราพูดในธรรมมาว่าเหมือนกับมีสิ่งดลบันดาลศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เลยทำกันขอให้สุขภาพเขาแข็งแรง หลังจากนั้นก็กลับไปที่กรุงเทพ นะก็รู้สึกว่าเออไอไอโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าสุขภาพทางด้านนี้รู้สึกกลับดีขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งก็หายไปปกติ แล้วก็ในขณะเดียวกัน หลานเขาก็อยู่ในเมืองไทยเขามาศึกษาเรื่องการเรียน ก็เลยวันนี้ได้ข่าวว่ามีพิธีทางพิธีทางศาสนาจะมีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมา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 ไว้ที่นี่เพื่อเป็นสิริมงคล เขาก็ได้ได้รับข่าวสารนี้ก็เลยพาหลานเข้ามามามาถึงวันนี้ก็คือมาหนึ่งก็คือมากราบไหว้แล้วก็มาชมพิธีทางศาสนาของอาการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและอีกทางหนึ่งก็คือก็ขออวยพรในด้านการศึกษาเขาให้เขาประสบความสำเร็จประมาณนี้อ่า他问如果你可以的话，呃，有什么方法邀请啊中国国内的旅游团团队邀请到这边来参观
哎，我会通过网络媒体来呃宣传，
来宣传？
对，因为呃乌木呢本身就是一个就是一个古董嘛，啊，也是值得有价值的一一个东西。那中国四川也是有乌木，那都是一个世界历史的一个一个文化遗产啊，值得大大家去参观跟学习。
你你你是从四川过来吗？
这个没有，我是从山东
啊，刚才听说你说四川有一点说说，
啊。
คือเขาจะใช้ทางโซเชียลมีเดียแนะนำนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนให้มาเที่ยวสถานที่นี้ เพราะก็เห็นว่าสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ดึงดูดอีกทั้งที่นี่ต้นไม้ต้นตะเคียนในบ้านเขาต้นตะเคียนเนี่ยเขามีไม้ใกล้เคียงเอ่ออาจจะไม่เหมือนกันทีเดียวอาจจะเป็นไม้ประเภทใกล้เคียงกันเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ที่บ้านเขาเนี่ยไม้จำพวกนี้เป็นไม้ที่มีราคาซึ่ง จะบอกจะว่าไปแล้วคือทางการเขาปกปักปกป้องรักษาไว้ต้องขึ้นทะเบียนเหมือนกับบ้านเราไม้ต้นตะเคียนก็คือลักษณะที่ ไม้ที่ทางการเขา ต้องขึ้นทะเบียนรักษาไว้
อนุรักษ์ไว้
ซึ่งเป็นไม้ที่มีคุณค่าก็อยากจะให้ เอ่อพร้อมทั้งคุณค่าและอีกทั้งมันมีความลี้ลับกับเขาเรียก บางอย่างคือมหัศจรรย์ ใช่ไหมเพราะใน ในเมืองไทยเนี่ยคนไทย พูดถึงต้นตะเคียนทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าเออมาอาจจะมีสิ่งลี้ลับหรือว่าเขาเรียกอะไร เอ่อ ภาษาไทยเราใช้ว่าคำนอกนอกเหนือ คืออภินิหารประมาณนั้นนะเขาก็เลยก็อยากจะเชิญเชิญชวนถึงเวลาก็จะใช้โซเชียลมีเดียแนะนำนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนให้มาชมที่นี้ให้พยายามให้มาเป็นรายการหนึ่งของ รายการที่นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกัน
เป็นทัวร์
จะจะเป็นรูปแบบทัวร์ก็ตามหรือว่าเป็นนักเที่ยวนักท่องเที่ยวอิสระก็ได้เพราะการโปรโมททางโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่มีผลทำให้คนรับรู้คนรู้จักกว้างขวางขึ้น
มหัศจรรย์ตะเคียนนาคราช
มหัศจรรย์ ตะเคียนนาคราช
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน